สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Naxa คุง Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน0.12.2
สวัสดีค่ะ วันนี้น้อยก็อยู่เหมือนเดิมนะคะ
วันนี้part 3นะครับ งั้นมาเริ่มกันเลย แล้วก็ต่อ world เดิมมาเลยนะครับ โอเค น้องวายเข้ามาจอยได้เลย วันนี้หวังว่าคงไม่ค้างอะไรอีกนะครับ เราต้องไป NPC อีก NPC หนึ่งไปกันเร็ว ช่างยาวนาน
อาหารเริ่มจะหมดแล้ว
พี่นายมีขนมปังอยู่5อัน
ไม่มี
ไม่มี
แค่นี้ แล้วได้
ต้องไปปล้นอาหารจาก
เฮ้ยซอมบี้
ซอมบี้แล้วทำไมล่ะ
ตายแล้ว ซอมบี้ รอด้วย
ตอนนั้นผมสำรวจมาแล้วอะ แถวนั้นมีถ้ำแล้วก็โคเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เมื่อไหร่จะถึง
อ๋อเดินช้าจังเลย น้องวายเดินมาเร็วๆอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เมื่อตะกี้ตกหลุม นี่มีอยู่นี่
ไปขุดโคกันนั่นไงโค นี่ก็โค โคเยอะแยะโอ้ย ไม่กบให้หรอก
งั้นขอทำ อาหารก่อน
น้องวายมีที่ขุดหรือเปล่าไปขุดโคก่อน
ท้อ
ขุดโคถ้ำนู้นนี่อีกถ้ำนึงอ่ะ
โอเค
มันมีอยู่กระจึงหนึ่งตรงถ้ำนู้น ยังไม่ได้มีทอสเลย
พี่มาขอทำฟาง
อยู่อันเนี้ย ว่าแล้วต้องมีอีก มีแค่นี้เหรอ โคตรงนี้น้อยจังเลย โอ้โห เยอะขึ้นแล้ว อ้าวเหล็ก เดี๋ยวไปทำทอสก่อน มีที่คาไหม
ไม่มี ขุดไม้ดิ
โอ้ยเดินไม่เข้า โอ้ยเดินไม่เข้า นี่ไง บ้านนี้มีที่คาบ
เดี๋ยวต้องไปครับอีก
มีไม้เยอะแค่ไหนอะน้องไม้อะ
มีไม้4 อัน ที่ยังไม่ได้แปรรูป
ได้ทอสมา16 อัน
โห
NPC นี่น่ารำคาญจริงๆ
ยาก ขอ ที่
ไปขุดเหล็กกัน เย่
หนึ่ง
ได้เหล็กมาเพิ่มอีกแล้ว
ต้องการอาหารก่อน โอเค ใช้
เข้าไปลึกๆดีกว่า น้องไม้มาเร็วๆ
น้องอยู่บ้านหมู่บ้านนี้ก่อนนะน้องมาขอเก็บเกี่ยวข้าว
มาเร็วๆ
ไปเลยไปก่อนไปก่อน
มาเร็วๆตัดไม้ด้วยนะ
ไปไป แล้วบ้านไหนมีเชฟเนี่ยบ้านน่าจะบ้านนี้ ไปเย้เจอเชฟ บ้าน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 
โอ้เจอเหล็กโชคดีจังเลย โอ้โห โชคดี โอ้โห โชคดีมาก โอ้โห เจอถ้ำอีกถ้ำด้วย
โอ้สุดยอดที่มากเลยขุดไม้กัน
มาเร็วๆ
เราต้องการขุดอาหาร
น้องวายมาเร็วๆ
1 2 3 4 5
มา
6โอเค เราขอแบ่งปันหน่อยกัน
เจอโคอีกแล้ว
เชิญขุดตามสบาย
ไปขุดไม้มาน้องวาย โอ้โห ที่ขุดจะพังอยู่แล้ว ขุดโคไปเยอะมาก
ทำอาหารเสร็จแล้ว เย่เย่เย่ เดี๋ยวขุดเอง
เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ พูดดังๆ โอเค มาต่อเลย แถวนี้โคเยอะมากเลย น้องวายขุดไม้ได้ยัง
ขุดไม้ ที่มาขอต้องขุดไม้เหมือนกัน
ก็ทำเอาสิ
ไม่มีที่ขุดไม้
เก็บทอดก่อน เปลืองทอดเปลืองทอด วันนี้เป้าหมายเราคืออะไรกันดีนะ น้องวายวันนี้เป้าหมายอะไร เอา
เป้าหมายคือทำอะไรดี
โอ้เจอ NPC แล้ว
NPC ทรายเหรอ
น้องวายไปขุดไม้มา
ขุดไม้อยู่เนี่ย
ทำฟาร์มด้วย
โอ้ย
ขุดไม้ก่อนนะ
ปีนขึ้นต้นไม้อยู่
โอ้โหหิวแล้ว
โอ้ยจะตายจะตายแล้ว
มืดแล้วนะระวังซอมบี้ด้วย โอ้โห skeleton ยืนอยู่กับแมงมุม เฮ้ยไม่ยอมให้โดนตีหรอกนะ โอ้ไม่โดน โอ้ยแมงมุม กับ skeleton จะตีอะไรก่อนดีแมงมุมตายแล้ว
มีซอมบี้
โอ้ยค้างโอ้ย
skeleton น่ากลัวมากเลย
โอ้ยจะตายแล้ว นี่
เข้าบ้านนี้หน่อย
ซอมบี้อีกอ๋อ
คุณต้องหลบ
โอ้ยแมงมุม มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ทำไมไม่ตาย
ต้องไปเอาเชฟก่อนแล้ว งอได้ obsidian แล้ว
ทำไมจะอยู่ในบ้าน
คลิปหน้าจะได้ไปนรกนะครับ
คลิปหน้าเป้าหมาย ไหน
ยังไม่แน่ ถ้าหา obsidian ไม่เจอเยอะ โอ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ เห็นเป็น NPC โอ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้
น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย
น้องไม้มาช่วยหน่อยดิ
น่ากลัวจังไม่มีเพื่อนอยู่อือฮะอือฮะ NPC NPC อยู่ด้วย น่าจะไปก่อนนะ
น้องไม้มาเร็วๆ ซอมบี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
พี่นายจะไปไหนอ่ะ
โอ้ยแมงมุมอีก
พี่นายจะอยู่ในบ้านนี้ไปก่อนจนกว่าจะเช้าแล้วกันนะ
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
NPC อย่าออกไปนะ
คุณผู้ชมครับ ผมจะแอบกลับบ้านครับ
ที่ไหนเนี่ย
อะไร
ไปกลับบ้านยัง
ยังอยู่บ้าน NPC ไปก่อน
มาเล่นไพ่กัน เล่นไพ่นกกระจอก ทำไมเล่นเดี๋ยวตีเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนถ้าไม่เล่น อาหาร มีขนมปังก็กิน กิน
เฮ้ยเสียงซอมบี้
อิ่มแล้ว แต่ดูเลือด เลือดนิดเดียวเอง
เดี๋ยวค่อยมาตอนเช้าแล้วกัน
จะอยู่ในนี้ไปก่อนแล้วกันนะ น่ากลัวจัง มาเล่นไพ่นกกระจอกกัน
ซอมบี้อย่าเดินมา
เล่นไพ่นกกระจอกกัน
ทำไมมีแสงตรงนี้เนี่ยลาวาหรือเปล่า
โอ้โหเอาโห
โอ้โห ลาวาอยู่กับ creeper แหว่เดินมาดิ
ยืนด้วย
แหว่ ฝนตกเหรอ
ค่อยมาช่วย น่ากลัวจังเลย มืดด้วย ขออยู่ด้วยเฮ้ยอย่าผลัก
โอ้ย
เฮ้ยอย่าผลัก ขอครับเคสอีกอันหนึ่ง เอาชีสไป2อัน จะได้ยืน2คนวิ่ง
เย่ผลผลิตโตแล้ว
ยังไม่มีดาบต้องคราฟดาบก่อน
เสียงอะไรอ่ะ โอ้โห ธนูเฉียวหน้า
โอเค แต่ยังไงก็ไม่อยาก แต่ยังไงก็ต้องกลับบ้าน
โอ้โหแหลกมากเลยตอนนี้
พี่นายเช้ายังอะ
อย่าง
พี่นายอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่ NPC ทราย
พี่นายมา NPC พี่นายมาอยู่ไหนดิ
ไม่ พี่นายจะอยู่ NPC ทรายจนเช้า
เหมือนกันเลย ว่าจะอยู่ที่ NPC หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ได้
น่ากลัว เสียงมันสยองมาก แต่จริงๆมันก็ไม่มีเสียง NPC อย่าออกไปนะฉันไม่ได้โกหกนะ
โอ้โห เจอโคเยอะมากเลย
แต่ลงไป ไม่รู้ไปไหน
เก็บของกันดีกว่า
เก็บของใน NPC ทรายเนี่ยนะ
เออ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่
เอา ไม่ได้คือ NPC นะ โอ้โหก็เดิน เฮ้ยฉันไม่เป็นไรเลย เราวิ่งลง
พี่นายอยู่ในปราสาท NPC ทรายอะ
โอ้โห
ฝนตกลงมาทางบันได เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย
เมื่อไหร่จะเช้าก็ได้ไปทำงาน
เย้
ควายเลยอ่ะ
<laughs> น้องวายกลับบ้านได้แล้วพี่นายกลับบ้านตั้งนานแล้ว ร้ายโดนหลอก <laughs>
นั่นไง พูดถึงเดียวเลย โอ้โห ขอค่ะ
เอ้ยกลับบ้านมาเร็วๆจะได้นอน
น่าเธอ ขอเข้าไปดูใน พีเนั่นมากเลย
เร็วๆจะได้นอน โอ้โห creeper ไปแล้วไม่ตัดต้นไม้ เฮ้ยมาเร็วๆจะได้นอน โอ้โห creeper เต็มไปหมดเลย
ฉันจะอยู่ตรงนี้จนกว่าจะเช้า
ไป ทำที่ขุดเอาไว้ก่อนดีกว่า น้องไม้มาเร็วๆ น้องไม้มาเร็วๆ
ทำไม มีเสียงอะไรที่เจอ
เช้าแล้ว
ไม่เหรอ เอ้ยทำแล้ว ทำแล้วก็ ปลูกของไป
กลับบ้าน
แล้วก็ทำของ
มีใครตีประตู ขอน้องไม้หรือเปล่า เฮ้ยซอมบี้ลืมไปฝนตก นี่ปิดประตูซะเลย กลับบ้านมาเร็วๆ
ว้าว
ไว้ซอมบี้ผ่านประตูมาไม่ได้
แล้วก็ของ
โอ้โหซอมบี้ Ghost Rider ครับโอ้โหตอนนี้ครับควันขึ้นเต็มไปหมดเลยซอมบี้ครับ โอ้โหมีซอมบี้ Ghost Rider 2ตัวแล้วนะครับ ควันขึ้นเต็มไปหมดเลยโอ้ลงน้ำควันหาย
โอ้ยเขาหลายคนเลย
มีซอมบี้ Ghost Rider ครับตัวแดงดำตัวแดงดำ มันจะตายไหมเนี่ย เมื่อไหร่จะหยุดฝนหยุดตกเนี่ย
อ๋อพี่นายรู้แล้วทำยังไงถึงจะได้ไม้นั่น
มา
พี่นายมาดูนี่ดิ พี่นาย
ยังไม่มีเวลา
ใช้ดาบขุดเนี่ยมันจะได้ เนี่ยใช้ดาบขุดต้นนี้แล้วมันจะได้ ไม้
ไม้เลย
ไม่ใช่ ไม้เนี่ย ไม้เนี่ย
จริงเหรอ เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ถ้าเราคิดว่าขุดได้
ต้องการไม้นั่นอยู่พอดี เนี่ยใช้ดาบขุดนะครับ เฮ้ยน้องไม้ของพี่นาย นี่ได้สติ๊กมาเพิ่งรู้นะเนี่ย
น้องไม้ก็ขุดแบบนี้ สบาย ดันดันดัน
บางอันก็ไม่มีนะ
ใช่
ไปทำฟาร์มยัง เจ้าขนมปัง ขนมปังหมดแล้วเนี่ย
ขนมปังได้แค่7อัน
ที่ไหนได้แค่3อัน ไปทำฟาร์มเร็ว
เก็บอาหารเก็บอาหาร นี่ มาได้นี่มาด้วย อะไรก็ไม่รู้
ทำฟาร์ม
เอาอันนี้ไปเผาเลยค่ะ
ทำฟาร์ม
ไม่ได้ มีโคไหม
หอแหลกมากเลยตอนนี้ครับ
มีโคป่าวะ
ทำไม
มีไม่จะเอามาเผาเลย
มีแต่ไม่ว่างฆ่า creeper อยู่ ตัดไม้ดิ บอกให้ตัดไม้ไม่ตัดสักอันหนึ่ง
เนี่ย เฮ้ยพี่เขาระเบิดฟาร์ม พี่ creeper เขาระเบิดฟาร์ม
บอกให้ขุดไม้ขุดสักต้นเนี่ย
พี่ creeper เขาระเบิดฟาร์มมาก ไม่ใช่
บอกให้ขุดไม้ขุดสักต้นยัง
ต้นไม้
ขุดต้นไม้เร็วๆ part นี้คงไม่ได้เรื่องอะไรเลย
ถ้ามีคน ไม่มีต้นไม้
งั้นพอฝนหยุดตกก็จบ part นี้เลยนะครับ โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เดี๋ยวเราต้องไปเอาไม้ แล้วก็กด ตอนที่ creeper ระเบิดฟาร์ม เพราะยังไงเราจะมีไม้ที่แปรรูปอยู่แล้ว
โอ้เจอ chicken เต็มไปหมดเลย
ชิคเก้น ไก่ ไก่
โอ้ยฝนไม่หยุดตกสักที งั้นวันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย